สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวระหว่างรอทีมงานเนาะนะครับพอดีว่าไปซื้อของมาแล้วนะ เดี๋ยวรอทีมงานลงคลิปลงอะไรเสร็จก่อนนะค่อยเอาของลงแล้วก็เริ่มลุยเนาะนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราไปดูนะหน้าอ่าหน้างานเนาะหรือหรือที่วัดนะฮะก็จะมีการอ่าจัดงานกฐินเนาะนะบุญกฐินนะฮะที่วันที่ยี่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะฮะทุกท่าน ก็จะมีชาวบ้านแล้วก็ อะไรต่างๆนะมาช่วยกันกางเต็นท์เอ่ยนะฮะทำโน่นทำนี่นี่ครับผม นี่ที่วัดก็เตรียมงานนะกางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดู อันนี้เพื่อนน่าจะขุดขุดหลุมแล้วก็เอาธงแบบนี้นะมาปักนะท่านผู้ชมนี่นะกำลังขุดกันอยู่ไปดูอยู่หน้าวัดนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างตกแต่งประตูหน้าวัดยังสวยหรูเลยโอ้หน้าวัดเพิ่งก็ทำสวยนะทุกท่านมีธงมีอะไรประดับนะฮะมีธงรอบวัดเลยเนาะนะธงรอบๆเลยทำอะไรกันนะตรงโน้นก็รู้สึกว่าจะมีการก่อสร้างนะท่านผู้ชมเอออ่ะเดี๋ยวไปดูนะเบื้องต้นนะท่านผู้ชมนี่เพื่อนก็ขุดหลุมเป็นยังไงดินนุ่มหรือเปล่าแข็งอยู่เนาะดินเนาะ
แข็งมาก
เออแข็งมากเจาะแทบไม่เข้า
แรงนั่น
โอ้โหดิน
แช่น้ำเดี๋ยวได้นี่
นะแช่น้ำเลยยังอันนี้ไม่เข้าเลยทุกท่านนี่มันดินหรือว่าปูนซีเมนต์นี่เออขุดเพื่อทำธงแบบนั้นนะโอ้ถ้ามีเครื่องเจาะเนี่ยผมว่ามาช่วยงานเลยนี่ทุกคนก็เตรียมการเตรียมงานกันเนาะนะกางเต็นท์อะไรไว้เรียบร้อยแล้วล่ะโซนฝั่งโน้นจะเป็นโรงทานนะปีนี้ไม่ได้ทำโรงทานนะท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ เอ่อ ช่วยทำเป็นจิตอาสาในเรื่อง นะเรื่องทำประตูห้องน้ำก็โอเคแล้วล่ะนะ ส่วนทางนี้ก็ชาวบ้านก็มาช่วยกัน เมื่อเช้าเห็นพากันปักธงปักอะไรกันนี่เห็นไหม ปักธงปักอะไรเต็มไปหมดเลยนะ พ่อผมก็มานะแล้วก็คนอยู่ หมู่บ้านนะก็ช่วยกันทำ อะไรต่างๆครับทุกท่านทางนี้ มีการเตรียมการเตรียมงาน นะ วันนี้ก็
ทอดแล้วเนาะห้องน้ำ
เรียบร้อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมลุยกันเลย นะท่านผู้ชม เอออีบุญท่วงครับ ที่มา เออเออนี่นี่บันไดโอ้โอ้ กำลังว่าจะกลับไปเอาบันได มีบันไดอยู่นี่ก็แจ๋วเลยเลยนี่ เออโอ้โคตรบันได เออมันยาวขนาดนี้นี่ <laughs> บันได <laughs> ปาด บันได พี่น้อง นี่มันไม่ใช่บันไดนี่ มันบันได บันไดยาวมากเลย น่าจะยาวสองเท่าตัวนะทุกท่าน ของเราประมาณครึ่งหนึ่งของเขานี่ นี่ของทางวัดนะฮะยืมก่อน ของเราลืมเอาใส่รถมานะฮะ อ่ะก็ เตรียมบันดงบันไดไว้รอ นะครับเตรียมลุยงาน นะท่านผู้ชม บันไดพร้อม อะไรพร้อม นี่ ของในรถก็พร้อม นะ นี่ทุกท่าน อุปกรณ์ประตูสามบาน นะประตูสามบาน นะแล้วก็สีเบเยอร์ นะ มีสีด้วย นะครับแล้วกำลังอุปกรณ์กบอะไรต่างๆพร้อม โอเคฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ